ให้มาเลย
อยากจะลองอ่ะ
ตอนนี้จะใช้โทนเนอร์ใช่ไหม
ใช่ คืออะไรอย่างวะ
อันนี้ที่มันเป็นอันนี้ใช่ไหมที่เขียนว่า S อะไรสักอย่าง ใช่ป่ะมันจะมีสองอันนะ
จำไม่ได้โทษนะ
มันจะมีสองอันนะแก้แพ้กับอันนี้
อ๋ออันนี้อะไร
แต่อันนี้แก้แพ้อันนึง
อันนี้บำรุงบำรุงผิวหน้า
เอสเซร่าเออเอสเซราครีมใช่ สรุปใช้ผิด เคยว่าของหนูน้ำสะอาด
อ๋อ
งอ
อ๋อใช้ได้
ไงล่ะ
ใช้ได้ค่ะ
ยอมแพ้ซะดี
ยอมแพ้เลยครับ ยอมแพ้เลยครับลูก ลูกสาวของแม่
ๆเป็นลูกชายแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอโอ้เปลี่ยนเร็วจังเฮ้อ
อืมเห็นแล้ว ดูดิดูชุดแมนด้วยนะป้า
กลับตัวกลับใจเร็วจัง
อันนั้นมันเป็นเอ่อบทบาทสมมุติ
เอออันนี้คือตัวจริงใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ เป็นลูกชายแล้ว
ลูกชายที่น่ารัก
เป็น your son
อ๋อ
โอเค
โอเค
ดีมาก
เป็นซอสเป็นซอเดอร์ปะ
เมื่อไรอ่ะ